เราเห็น อินโดนีเซีย สิงคโปร์ มาเลเซีย มีสิ่งที่เรียกว่ายูนิคอร์นเกิดขึ้นนะครับ ประเทศไทยก็จะเกิดคำถามว่าทำไมไทยไม่มียูนิคอร์นสักที ตอนนี้พอมีบ้างแล้วนะฮะ แต่ถ้าเทียบกับภูมิภาคก็ยังอยู่ในระดับที่ถือว่าน้อยอยู่ดี หัวข้อที่ผมจะมาพูดในวันนี้เนี่ย ผมพยายามจะมาไขคำตอบนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันแรกเลยนะครับ สิ่งที่มีการพูดกันเยอะมากในวงการสตาร์ทอัพนะครับ คือบอกว่าตลาดของประเทศไทยใหญ่ไม่พอ แต่ผมคิดว่ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันไม่ได้จริงขนาดนั้นเสมอไปนะครับ ประเทศไทยมีประชากร 70 ล้านนะครับ ถ้าเทียบในอาเซียนอาจจะอยู่อันดับที่ประมาณที่ 4 ผมมั่นใจว่าตลาด sizing ขนาดนี้ของประเทศไทยเนี่ยเป็นตลาดผู้บริโภคที่ใหญ่พอและสามารถทำให้บริษัทสตาร์ทอัพบริษัท tech company ของไทย เติบโตและมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างสวยงาม แสดงว่าขนาดตลาดไม่ใช่ปัญหา เรื่องที่ 2 บอกว่าคนไทยเก่งไม่พอหรือเปล่า ทุกวันนี้นะฮะถ้าเกิดว่าท่านไหนไปดูที่ซิลิคอนวัลเลย์นะครับจิ้มชื่อบริษัทได้เลย มีคนไทยแน่นอน ถ้าระดับ top เนี่ยอยู่ประมาณ100ในละแวกที่เรียกว่าเป็นซิลิคอนวัลเลย์เบย์แอเรียตัวอย่างที่ไม่ธรรมดาที่สุดก็คือมีคนไทยไปเปิดบริษัทสตาร์ทอัพอยู่ที่ซิลิคอนวัลเลย์และประสบความสำเร็จด้วย ถ้าเกิดตลาดไทยไม่ใช่ปัญหา ความสามารถของคนไทยไม่ใช่ปัญหา แล้วปัญหาอยู่ที่ไหนใช่ไหมฮะ สตาร์ทอัพไทยหรือ SME ไทยเกิดมาเนี่ยชีวิตมันลำบาก จะต้องเจอกับคู่แข่งทั้งที่เป็นบริษัทข้ามชาติ ทุนใหญ่ไทย และที่แย่ที่สุดรัฐไทยเองนี่แหละ แน่นอนว่าประเทศไทยเนี่ยเป็น free market นะครับข้อดีคือเราได้บริษัทต่างชาติเข้ามาทำธุรกิจ เราได้ใช้ service เราได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพสูงมาก ๆ จากต่างชาตินะครับ แต่ข้อเสียนะฮะก็คือว่าเราผู้ประกอบการไทยเนี่ยจะต้องมาเจอกับการแข่งขัน จากผู้ประกอบการ big name จากต่างชาติ ในชีวิตประจำวันของทุกคนตอนนี้นะครับแทบจะไม่มีต้องใช้ service ที่เป็นดิจิตอลของคนไทยเลย นะครับถ้าจะมีก็อาจจะมีเพียงแค่ธุรกิจที่มี regulation ป้องกันไว้ เช่น ธนาคาร การต่อสู้กับบริษัทต่างชาติมันหนักหนาสาหัสมากนะครับ เพราะว่าเราต้องสู้กับบริษัทที่มีทรัพยากรมหาศาลแล้วก็ทำตลาดทีทำตลาดทั้งภูมิภาคหรือทำตลาดทั้งโลก อุปสรรคที่ 2 ทุนใหญ่ไทยด้วยกันเองนะครับว่าประเทศไทยเป็น free market ไม่มีข้อกำหนดข้อห้ามใด ๆ ที่จะให้บริษัททุนใหญ่ของไทยที่เราคุ้นชื่อกันในชีวิตประจำวันเนี่ยมาทำธุรกิจแข่งกับทุนเล็ก นะครับซึ่งอันนี้ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดจริยธรรมไม่ผิดอะไรใด ๆ ด้วย ข้อดีคือผู้บริโภคก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับได้ใช้ service ที่ดีจากกลุ่มทุนที่แข็งแกร่ง เราก็เลยเห็นกลุ่มทุนใหญ่ของไทยทุกเจ้าทำสตาร์ทอัพภายในของตัวเองออกมาทำนู่นทำนี่ พอทุนใหญ่ลงมาทำเอง โอกาสของ SME โอกาสของสตาร์ทอัพ มันสู้ไม่ได้ สุดท้ายอุปสรรคข้อที่ 3 หลายครั้งนะครับ ก็จะต้องเจอกับการแข่งขันของหน่วยงานรัฐด้วยกันเอง อาจจะอย่างไม่ตั้งใจ แต่มันก็ทำให้ทุนเล็กแข่งขันไม่ได้ ผมอยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็นเกี่ยวกับ Delivery สิ่งที่รัฐไทยทำคือ เปิดแอป Delivery เอง สิ่งที่ ผมพูดในวันนี้นะครับ ก็เพื่อจะบอกว่าตลาดไทยมีขนาดใหญ่มากพอ คนไทยมีความเก่งมากพอ สิ่งที่ขาดคือโอกาส ดังนั้นในการสร้างบริษัทสร้างภาคเอกชนไทยมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยยุคหน้า สิ่งที่เราต้องทำก็คือสร้างโอกาส Multinational เราหากำแพงมาป้องกันเขาสักหน่อยดีไหม กำแพงนี้ชื่อว่า regulations อันนี้ก็ต้องให้เครดิตนะครับว่าหน่วยงานไทยหลายเจ้าก็พยายามทำนะครับกรมสรรพากรพยายามจะเก็บภาษี บริษัทไอทีข้ามชาติ ทุนใหญ่ไทยก็แน่นอนว่าทำหลายเรื่องที่ดีมีประโยชน์กับคนไทย ข้อเสนอของผมคือ เฮ้ยคุณเก่งมากเลย แต่คุณไปเก่งข้างนอกดีไหม เกาหลีญี่ปุ่นมี Panasonic Mitsubishi Samsung Hyundai เราผลักดันบริษัทพวกนี้ไปแข่งขันในตลาดโลกดีไหม ทุนใหญ่ไทยก็เหมือนกัน คุณเลิกลดละการสู้กับผู้ประกอบการในประเทศดีไหม และรวมพลังกันออกไปสู้ข้างนอกดีกว่า สุดท้าย รัฐบาลไทย เรามีงบประมาณภาครัฐมากมาย เราเอามาสร้างอุตสาหกรรมใหม่ ดีกว่า ในมุมของผมเองเนี่ยที่อยู่ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีมายาวนานนะครับ สิ่งที่เราต้องการเนี่ยเรารู้ว่าคนไทยทำสิ่งที่ดีมีความสามารถได้ สิ่งที่เราขาดคือเราขาดการปั้น บริษัทพวกนี้ผู้ประกอบการเหล่านี้ให้ขึ้นมาเป็น national champion นะครับเพื่อออกไปสู้กับคนอื่น แล้วก็สู้กับคนอื่นที่เขาบุกเข้ามาในประเทศไทยต่อ ขอบคุณครับ